สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก ดร.รยุศด์ย้อนถามสว พวกท่านยังคงมีคุณค่าและประโยชน์คุ้มค่าเงินเดือนภาษีประชาชนหรือไม่ ดร.รยุศด์ถามสว.ว่ามองเห็นกระแสการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยหรือไม่ ชี้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยคือกุญแจดอกแรกที่จะพัฒนาประเทศ และแบบนี้สังคมไทยจะมีสวไว้อีกทำไม ดร.รยุศด์ บุญทัน ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสามัคคีไทย กล่าวว่าการประชุมร่วมของรัฐสภาที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ ไม่ได้มีการลงมติรับไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้แต่ฉบับเดียว โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.พรรครัฐบาล และสว.จับมือกันลงมติ 432 ต่อ 255 เสียง ให้ตั้งคณะกรรมาธิการกมธ.พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการนั้น นอกจากจะสะท้อนให้เห็นถึงยุทธวิธีของฝ่ายผู้ถืออำนาจที่ต้องการยื้อเวลาออกไป แต่ยังแสดงให้เห็นว่าเป็นยุคสมัยที่สภายังคงเล่นเกมการเมือง ไม่อาจจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ท่านสวทั้งหลายยังคงทำหน้าที่ได้อย่างคงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะมีสวบางส่วนตอบรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาก่อนหน้านี้ก็ตาม ดร.รยุศด์กล่าวต่อว่าวันนี้น่าจะถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่าที่ผ่านมาสวยังคงมีตรรกะวิธีคิดและความเชื่อเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งตนไม่แน่ใจและอยากตั้งคำถามว่าพวกท่านมองเห็นกระแสการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยหรือไม่เพราะปัจจุบันคนส่วนใหญ่ในสังคมต่างมองเห็นตรงกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังบังคับใช้อยู่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเอาเสียเลยหากเราอยากเห็นประเทศพัฒนาประชาชนอยู่ดีกินดีการเมืองมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพกุญแจดอกแรกที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีกฎหมายที่เสรีและเป็นธรรมดังนั้นตนคิดว่าวันนี้สังคมไทยต้องช่วยกันตั้งคำถามดังๆกับเหล่าบรรดาสวและนักการเมืองมืออาชีพทั้งหลายว่าพวกท่านยังคงมีคุณค่าและประโยชน์กับสังคมไทยคุ้มค่าเงินเดือนภาษีประชาชนอีกต่อไปหรือไม่เพราะเกียรติภูมิและหัวใจของนักการเมืองคือการรับใช้ประชาชนและประเทศชาติไม่ใช่รับใช้ระบอบอำนาจนิยมหรือระบอบเผด็จการหรือว่าพวกท่านคิดเห็นเป็นประการอื่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ